ฝนตกหนักมาก แต่ก็จะไปเก็บเห็ด <laughs>
Det kan komma mellan sjuttio och hundra millimeter regn. Och
มันไกลนะเธอ พอไปเจอป่าเห็ดเท่านั้นไม่พูดอะไรสักคำเลยเนาะ
เยี่ยมกิฟ นี่ สองข้างทางเป็นป่าแบบนี้เลยนะคะ ชอบมา เราก็จะเข้าป่าฝั่งนี้ก่อนปะ
เป็นทางเท้าได้อย่างนี้เลย
อู้ย แต่มันเป็นเห็ดเมาอะค่ะ เหมือนเห็ดละโงกบ้านเราเลยเอาจริง นี่นะคะ เหมือนเห็ดละโงกเลย ถ้าตอนที่เขายังไม่บานอะเนาะ โอ้ย น้องตะมุตะมิมาก ดูสิคะ นี่นะ แล้วก็อีกหัวหนึ่งนู่น แล้วก็นู่น โอ้ย อีกหัวหนึ่ง แล้วก็ โอ้ยเหนื่อย ข้างหลังช่อนะคะ ตะกร้าตรงเนี้ยหลายหัวมาก มีแต่ดอกกำลังน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ เดี๋ยว นี่ดู อ่อนมากค่ะไปเก็บกันก่อน อันนี้ที่วางตะกร้าช่อนะคะ เดี๋ยวช่อจะให้ดู น้องเพิ่งออกนะทุกคน คือ ดูสิ <laughs> น้องกำลังออก มีแต่ดอก เดี๋ยว เดี๋ยว ดึงให้ดูก่อน มีแต่ดอกกำลังแบบว่าอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดู เนี่ย เดี๋ยวมาแต่ง อ่า เอามาแต่งขาเขาก่อนนะคะ ดอกกำลังแบบ น่าทานมาก อี ดูสิเขาแอบ โอ้ย น่ารักมาก กำลังออกเลยอ่ะ ปีนี้เขาได้เขาเรียกอะไรนะคะ อ่า ฝนตกดีอะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ตะมุตะมิเชีย อันนี้ป่าที่ชอบมาเก็บขยวนนะคะ คือเห็ดผึ้งเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน แล้วเวลาเจอน้องทีนึงนะคะ น้องก็จะอยู่กันแบบ เยอะๆแบบนี้ อันเนี้ยเขาโดนแมลงกินนะคะ แต่ว่าดูข้างในค่ะทุกคน สวย ขาเขาจะใหญ่มาก อันนี้น่าจะขาใหญ่อะค่ะ ดู อุ้ย น่ารัก สวยมาก ข้างในยังสวยเลยค่ะ อันนี้ชอบ ชอบไม่รู้ เอ้ย น้องแอบ ชอบไม่รู้ว่าเป็นเห็ดอะไรนะคะ แต่ว่า ไม่กล้าเก็บค่ะทุกคน เพราะว่า ไม่เคยกินนะคะ เนี่ยค่ะ คือเยอะมากตามทางที่เดินมาค่ะ ฝั่งนู้น คือจะเจอแต่น้องแบบนี้แล้วช่อก็ไม่กล้าเก็บช่อไม่มีความรู้เรื่องเห็ดนะคะช่อจะเก็บเห็ดเฉพาะที่ ช่อว่ามันกินได้ แล้วพี่เขาก็บอกให้กินนะคะ ซึ่งก็จะมีเห็ดหลายอย่างที่แบบว่ากินเข้าไปแล้วห้ามกินเบียร์หรือว่ากินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยป่าก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ดูสิ มีเจ้าที่มากินไปแล้วครึ่งหัว <laughs> ซึ่งเรา อะไรคะ เห็นค่ะ อันนั้นก็พี่สาวอีกคนนึงนะคะ ได้เยอะไหมคะ ไปไหนไม่ได้แล้วค่ะ โดนเห็ดทับคอแล้วทาง <laughs> หนูเจอเห็ดอีกอันหนึ่งที่หัวมันออกจาก ขามันจะใหญ่ๆค่ะ แต่ไม่รู้ หนูไม่เก็บเลยแหละ หนูกลัว แต่ว่ามันตะมุตะมิ
ป่าฝั่งเนี้ยมันเคยเยอะช่อ ช่อน่ะสองดอกค่ะอยู่บ้านแกเนี่ย
ไหนจ้า
มัวแต่ถ่ายอยู่นั่นแหละไม่ดูเห็ด
เดี๋ยว ชอบก็อยากให้เพื่อนๆดูป่าเนาะ โอ้ย
มันไม่เยอะไง
ตะมุตะมิ
อยากให้เห็นเยอะ
นี่ค่ะ ของเรา เก็บก่อนนะจ๊ะ ทุกคน <laughs> มันจะมีก๊อปปี้นะคะ ทุกคนนาชอบนำเสนอตัวนี้ดู <laughs> หัวเขาเล็กมาก แต่ดูโคนเขาอย่างใหญ่นะ โอ้โห ตอนแรกมอง คือเขาจะแอบไหนไม่รู้หลุมไหนไม่รู้ดึงมาเมื่อกี้เนี่ยค่ะอ๋อน่าจะเป็นตรงนี้ค่ะ คือ น่าจะเป็นตรงนี้เนาะ หลุมเมื่อกี้เนี่ย คือช่อเห็นหัวเขาใช่ไหมคะ ช่อคิดว่าเออมันเล็กอะเนาะ มันยังเป็นดอกแบบว่าอ่อนๆอยู่ พอเอามือล้วงเข้าไปค่ะ ทุกคนอย่างใหญ่เลย อย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นนะคะ จนกว่าเราจะได้สัมผัสนะจ๊ะทุกคน ใหญ่จริงๆ อืม ชอบเจอเห็ดเหลืองด้วยค่ะทุกคน นี่นะคะ นู่น นู่น เดี๋ยวเก็บไปให้พี่สาว พี่ปูก่อน เอ้ย พี่เหมียว พี่เหมียว นี่ เห็ดเหลืองก็กำลังสวยเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเก็บเห็ดเหลืองเราต้องไปเก็บ พี่เห็ดผึ้งของเราก่อนนะคะ ซึ่ง มันล่อตาล่อใจชอบมาก น้องก็เนาะออกได้ตะมุตะมิน่ารักแท้แล้ว นี่นะคะ อันนี้สองหัว ไป เสียงพี่สาวอีกคนนึงนะคะ ซึ่งเราเดินคนละทางนะคะทุกคน อ้าว ไปไหนแล้ว เมื่อกี้เพิ่งเจอ อ่า เห็นไหมคะ น้องเขาเพิ่งออก นี่ ออกแบบนี้อร่อย <laughs> เดี๋ยวกองก่อน กองไว้ตรงนี้ก่อน มุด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  ไม่ต้องกลัวนะคะทุกคน เพราะว่าที่ช่อเก็บอะเนี่ยค่ะ เป็นถนนรถแล้วอะค่ะ ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาไม่น่ากลัวนะคะ Hello baby swamp นี่ ข้างในก็คืออ่อนเลยค่ะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดขาก่อนนะจ๊ะ ใช้ถุงดำกันเลยทีเดียว
เปิดไว้ข้างนี้ก็ได้นี่นะเก็บได้แต่ดอกสวยๆเห็นไหมเอาไว้เนี่ยไว้ด้านหน้าตรงเบาะข้างล่าง
นี่นะ พักทานข้าวก่อนนะจ๊ะ โอ้ยกับ
ตอนนี้ข้าวเครื่องไม่หิวแล้วนะตอนนี้แต่ก็กินให้มันมีแรงเดิน
ใช่ค่ะ เดี๋ยวก็เดินไปเดินมาก็หิว
เอาตับไหมตับหมู ตับ
ไม่ไม่เอาค่ะพี่ เดี๋ยวนะ หนูว่าหนูมีผักมาด้วยเด้อ
ดูหลังรถกันอ่ะ ฉันไม่สนหรอกผัก
ฉันไม่สน อันนี้ของแก้วหนูเพราะว่าหนูกินเมื่อเช้ายังมีข้าวอยู่ อันนี้ของพี่
อาหารจะกินกาแฟมันก็ยังต้องถ่าย
ไม่ได้
ไหลออกข้างกันนะเห็นไหม
ว้ายว้ายพี่หนูขอโทษ
อีเพนละเวท